สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่ทนายสมเกียรติได้มีการไลฟ์สด แล้วมีการพูดที่ว่า ทำบุญ9วัด10วัด ก็ไม่สามารถลบล้างบาปกรรมที่ทำไว้ได้ จากประเด็นนี้นั้นแต๋นก็ออกมาฟาดกับทนายสมเกียรติ โดยได้มีการทำคลิป แล้วมีใจความสรุปที่ว่าแต๋นบอกว่า สำหรับการทำบุญก็จะมีคนพูดเหน็บ ว่าทำบุญเพื่อที่จะล้างบาปตัวเอง ทำบุญกี่วัดก็ล้างบาปไม่ได้ แต๋นได้เรียกทนายว่าหมานาย โดยแต๋นบอกว่าหมานายตัวหนึ่งพูดว่าการทำบุญนั้นเราทำด้วยใจ เรารู้สึกยังไง เราก็ทำ การที่เราพาทำบุญ เราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะ เราทำด้วยใจ แต่คนที่เป็นสัมภเวสี คนที่เป็นเปรต คนที่มีสัมภเวสีอยู่ในร่างกาย ในตัว มีเปรตอยู่ในตัว มีความเป็นคนแค่ 1% ส่วน 99% ก็เป็นเปรตสัมภเวสี เป็นผีเร่ร่อน เข้าอยู่ในร่างกาย เวลาที่ทำบุญปั๊บ มันก็จะร้อน ร้อนแบบร้อนรน เราทำบุญ เราก็จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับพวกเปรต พวกสัมภเวสี พวกผีไม่มีญาติ เวลาทำบุญกรวดน้ำ อธิษฐานอะไร มันก็จะแผ่อุทิศส่วนกุศลไปให้หมดเลย เจ้ากรรมนายเวร เพราะฉะนั้น เราทำทีไรถ้าเห็นคนไหนที่ร้อนรน การที่เราไปทำบุญแล้ว เขาไม่มีความสุข แล้วมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ให้กับเรา เรารู้เลยว่า ในตัวของเขานั้น ไม่มีเปรตก็มีสัมภเวสี ไม่มีสัมภเวสี ก็มีผีเข้าไปสิงอยู่ในร่าง ผีขี้อิจฉาล้วนๆ เข้าไปสิงสู่ในร่าง ถ้าหากเขาเป็นคนจริงๆ เขาก็จะร่วมอนุโมทนาสาธุด้วย การทำบุญไม่ต้องคิดอะไร ทำได้น้อยได้มาก การทำบุญที่เขาบอกว่าทำ9บาท10บาท เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ก็ได้บุญเหมือนกัน เพราะว่าใจของเรานั้นได้อนุโมทนาบุญเหมือนกัน การที่คนเราบอกว่าทำบุญเอาหน้าทำบุญออกสื่อ ทำไมคิดอย่างนั้น ให้คิดอีกทาง เราทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ ต่อยอดให้ FC ได้ทำบุญ ซึ่งเรานั้นมีการไลฟ์สด เชิญชวน FC ให้ทำบุญ เขาเห็น เขาก็อนุโมทนาบุญกับเราด้วย ก็อยากจะทำบุญกับป้าแต๋น ซึ่งมันชัดเจน การทำบุญของเรานั้น เวลาที่เราทำบุญ เราจะมีการไลฟ์สด ให้ FC นั้นมีความรู้สึกว่า FC นั้นได้ร่วมทำบุญกับเราด้วย อยู่ในสถานที่จริงๆ นี่ก็คือคำพูดของแต๋นที่ได้ออกมาเปรียบเทียบกับคนที่เห็นต่าง ที่ว่าแต๋นนั้นทำบุญเอาหน้า หรือมีเลสไนอะไรบางอย่าง แอบแฝงในการทำบุญแต่ละครั้ง แต๋นก็ออกมาเปรียบเทียบฝั่งตรงข้ามว่าเปรียบเสมือนสัมภเวสี ผีเร่ร่อน ไม่ใช่คน มีความอิจฉาที่แต๋นนั้นทำความดีเป็นคนดีทำบุญ ซึ่งมันก็เป็นการดีถ้าหากแต๋นนั้นทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีอะไรแอบแฝง เราอยากจะบอกว่าเราจะมีการนำเสนอนะคะ การที่เอาเงินทำบุญไปใช้ก่อน ว่าจะบาปหรือไม่ เราจะพูดให้ฟังนะคะ หากมีคนร่วมทำบุญหรือฝากทำบุญ หากเรานำเงินที่เขาฝากมาทำบุญ มาไปใช้เอง ไม่ได้นำถวายวัด ผลของบาปที่ได้การกระทำ ตายแล้วจะไปอยู่ที่ภพภูมิไหน เงินที่เอามาใช้ เงินที่เขาฝากทำบุญนั้น มีคนอธิษฐานไว้ เช่น ทำบุญ100ขออุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร พวกเขาก็รอคอยที่จะได้รับบุญนั้น แต่มีคนเอาแบงค์นั้น เอาไปใช้ บุญนั้นก็จะไม่ส่งผล ทำให้พวกผีนั้นจะมาเกาะคนที่เอาไปใช้นั่นแหละ รอจนกว่าเขาจะได้ในสิ่งที่เขาควรจะได้ เพราะฉะนั้นคนที่ไปเอาเงินวัด หรือเงินทำบุญมาใช้ ก็จะมีผีมาเกาะรอบุญแทนไง ไม่ต้องตายหรอกก็เหมือนตาย ทำอะไรก็มีผีมาเกาะตลอด แล้วก็ควรที่จะรีบเอาเงินมาทำบุญแล้วก็อธิษฐาน ถ้าเคยมีกรรมกับธรณีสงฆ์ของสงฆ์ขอชำระหนี้สงฆ์ด้วย เงินนี้ขอให้พระแม่ธรณีเป็นพยาน และการที่หลอกเอาเงินคนทำบุญไปใช้ ถือว่าบาปหนัก หากตั้งใจโกงเงินบุญนั้น ตกนรกชัวร์แต่ตกแล้วจะโดนอะไรบ้างหากตายไป 1. หัว คิดชั่ว โดนกาปากเหล็ก จิกหัว จิกจนสลบ ยมทูตก็เอาน้ำกระทะทองแดง ราดให้ตื่น ตื่นมาก็จิกใหม่ จนสลบหรือตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาก็โดนแบบเดิม 2. มือ รับเงินบาปก็ตัดมือตัดนิ้ว ตัดจนตาย ยมทูตก็เอาน้ำกระทะทองแดง ราดให้ตื่น แล้วก็ตัดใหม่จนตาย วนไปเรื่อยๆ จนครบชาติที่ทำกรรม 3. ลิ้น พูดจาหลอกให้เขามอบเงินทำบุญ โดนคีม คีบลิ้นมาตัด ตัดเป็นท่อนๆ จนตาย ยมทูตก็เอาน้ำกระทะทองแดง ราดให้ตื่น แล้วก็ตัดจนตาย วนไปจนครบเช่นกัน สรุปก็คือ เราไม่ควรที่จะเอาเงินที่คนอื่นฝากทำบุญไปใช้ เพราะเงินเหล่านั้น เจ้าของเงินเขาสาธุมาแล้ว เท่ากับเขาได้บุญ แต่เงินอยู่กับเรา และเราเอาไปทำอย่างอื่น ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เจ้าของเงินเขาปรารถนาแล้วล่ะก็ เตรียมตัวตกนรกได้เลย